พี่เดีย เดี๋ยวพี่เดียน้อยใจ โฟมไปไหนมา น้องโฟมหายไปนานมากลูก หายไปนานมาก พี่เดียพี่เดียอยู่ไหมคะ ขอโทษ โฟมเราเลิกกัน โฟมหลอกพี่ พี่เดียยังอยู่นะคะป๋าเทพคะป๋า หนูยอมให้ป๋าแบบคุยกับหนูได้แล้วนะคะป๋า ป๋ามีอะไรจะแบบเรียกร้องจากหนูไหมคะ พี่คิน พี่คินยังอยู่ไหมอะพี่คินอ๋อพี่คินเปลี่ยนรูปเหรอพี่คินชอบโจ๊กเกอร์เหมือนหนูแน่ๆเลย หนูชอบเฮนรี่กับโจ๊กเกอร์ พี่โควิดตาย โควิดมาห้องนี้จ้า พี่เมียบีขอบคุณนะคะ พี่เมียบีค่ะ ชอบสนุกครับ ใส่แมสด้วย ทุกคนระวัง ระวังโควิด ทุกคนระวังโควิดค่ะ ชอบแทงสนุกอันน่ะ แทงตรงรูหรือเปล่าคะ แทงตรงรูหรือเปล่าคะ ท่านประธานสวัสดีค่ะพี่เทพสุราคุณนะเนี่ย พี่เทพคุณนะเนี่ยคุณนะเนี่ย ป่าเทพมันหลับหรือเปล่าวะทุกคน ใครอยู่บ้านนาง